สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณทศนิยมนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ การคูณทศนิยมเนี่ยมีอยู่ 3 ขั้นตอนนะครับ ก็คือ 1 เราแปลงทศนิยมนะครับให้เป็นเศษส่วน แล้วก็ขั้นตอนที่2นะครับก็คูณกันตามปกตินะครับ ก็คือคูณเศษส่วน ขั้นตอนที่3นะครับก็คือแปลงผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยก็คือเศษส่วนเนี่ยให้เป็นทศนิยมมาลองดูนะครับ ตัวอย่างแรก 1.5 คูณ5คูณ 0.5 ดีกว่านะครับ เท่ากับ 15 ส่วน 10 นะครับ คูณ 5 ส่วน 10 นะครับ 15 คูณ 5 ก็เป็น 75 นะครับ 10 คูณ 10 ก็เป็น 100 นะครับคำตอบที่ได้ก็คือ 0.75 นั่นเองนะครับโอเค ตัวอย่างที่ 2 นะครับ 1.5 คูณ 0.12 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แปลง 1.5 ให้เป็นเศษส่วนนะครับ ก็คือ 15 ส่วน 10 แล้วก็แปลง 0.12 นะครับ ให้เป็นเศษส่วนนะครับ ก็คือ 12 ส่วน 100 นะครับ 15 คูณ 12 ได้ 180 นะครับ แล้วก็ 10 คูณ 100 เป็น 1,000 นะครับก็ตัด0นะครับคำตอบที่ได้ก็คือ 0.18 นั่นเองนะครับ การคูณมีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ